การใช้มาตรา 44 เนี่ยนะจะไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ไปบุกรุกป่า
อืม
บุกรุกพื้นที่สาธารณะนะครับ ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับมีการเผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ ที่ 4/2558 เรื่องมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายที่คุ้มครองประโยชน์สาธารณะและประชาชนโดยส่วนรวมนะครับก็มีใจความประมาณว่าทุกวันนี้ยังคงมีการกระทำที่เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายที่คุ้มครองประโยชน์สาธารณะและประชาชนโดยจำนวนมากนะครับแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายยังไม่เป็นไปอย่างเคร่งครัด และไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรทำให้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆนะครับอย่างเช่นการบุกรุกที่สาธารณะป่าสงวนแห่งชาติอุทยานแห่งชาติการใช้ประโยชน์ในพื้นที่สาธารณะกีดขวางทางจราจร ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับจึงเป็นการสมควรที่จะกำหนดมาตรการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี 2557 นะครับนี่นะฮะ ก็มีความเห็นชอบในคำสั่งอย่างเช่นนะฮะกรณีที่มีความจำเป็น เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายที่คุ้มครองประโยชน์สาธารณะและประชาชนโดยส่วนรวมเป็นไปอย่างเคร่งครัดและมีประสิทธิภาพรัฐมนตรีที่รักษาการตามกฎหมายอาจขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร
อืม
โดยแจ้งความประสงค์ไปที่รัฐมนตรีว่าการกลาโหมเพื่อพิจารณามอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารไปปฏิบัติตามคำขอนี้นะฮะในกรณีที่เห็นสมควรรัฐมนตรีกลาโหมอาจขอให้หัวหน้าคสช.มีคำสั่งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งหรือหลายฉบับเพื่อประโยชน์ในการบังคับใช้กฎหมาย ให้มีประสิทธิภาพ คือความรวมก็คือว่าเนี่ยเขาใช้มาตรา 44 ที่หลายคนกลัวกันว่านู่นนี่นั่นเนี่ยนะแต่อันเนี้ยใช้เลยแต่สำหรับพวกที่บุกรุกพื้นที่สาธารณะพื้นที่ป่าเพราะดูแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการใช้กฎหมายตามปกติธรรมดาดูแล้วพวกนี้อาจจะไม่กลัวหรือไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะฮะ
ครับ ใช่ ถูกต้อง อ่า อืม
นี่นะฮะเห็น
เห็นไหมฮะก็ใช้สำหรับคนเลว
ใช้สำหรับพวกนี้เลย
อีกแบบหนึ่งนะฮะพวกรุกป่าพูดถึงรุกป่าแล้วนะครับเมื่อวานนี้เรื่องโบนันซ่านะครับ คุณสรรเสริญ อัจจุดมานัสนะ เลขาธิการสปก.ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางสปก.นครราชสีมาเนี่ยได้เข้าแจ้งความ
อืม
โบนันซ่าแล้วนะครับข้อหาบุกรุกที่ดินสปก.จำนวน79ไร่ และผมก็ได้กำชับว่าจะต้องเร่งรัดดำเนินการให้เร็วที่สุดตามนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคุณปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยาการฟ้องร้องก็จะมีการฟ้องร้องรื้อถอนและฟ้องร้องขับไล่ขอคืนพื้นที่ก่อนหน้านี้โบนันซ่าบอกว่ามีเอกสารสิทธิ์นส3กแต่ภายหลังบอกว่าไม่มี นะฮะแล้วก็ลุกที่สปก.คุณสรรเสริญบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสปก.ที่นครราชสีมารู้อยู่แล้วว่าโบนันซ่าเนี่ยรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของทางสปก.ประมาณ79ไร่ควบคู่ไปกับการรุกล้ำพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นที่ป่าไม้นะเขารู้อยู่แล้วแต่ทำไมไม่ทำล่ะ
อืม
สาเหตุที่ข้าราชการไม่กล้าเข้าไปดำเนินการเพราะไม่อยากทะเลาะกับนักการเมืองผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนนี้ที่ไฟเขียวให้เข้าไปจัดการแบบลุยแหลกวันนี้อาจจะยังไม่สามารถทวงคืนที่ดินได้ นี
อืม่
เห็นไหมฮะโอ้โหยาหอมเลยยาหอมรัฐมนตรีเกษตรเลย
อืม
นะฮะถ้าไม่ใช่ท่านเนี่ยเรื่องนี้ก็คงจะไม่มีการทวงคืนพื้นที่แต่ความจริงเรื่องการ
ครับ
ไปทวงคืนพื้นที่ไปตรวจสอบโบนันซ่าเนี่ย ก็โอ้โหนะมาจากรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
อืมใช่
ใช่ไหมฮะ ท่านดุษฎี
อารยวุฒิใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับท่านดุษฎีอารยวุฒินะฮะที่ไปตรวจสอบแล้วก็เป็นข่าวฮือฮา ว่าโบนันซ่าก็มีวันนี้เหมือนกันนะครับ
แล้วเบื้องต้นก็มีการสรุปพบแล้วด้วยนะคะว่าพื้นที่ถูกบุกรุกเนี่ยทั้งที่เป็นเขตป่าสงวนแล้วก็เขตสปก.รวมทั้งหมดจำนวน103ไร่นะคะซึ่งผู้บุกรุกอันนี้หมายถึงโบนันซ่านะคะก็จะมีความผิดตามมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 8 นครราชสีมาจึงมีการสั่งการนะคะว่าให้ทำหนังสือ ให้โบนันซ่ารื้อถอนบ้านพัก 16 หลังที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับสนามแข่งรถแล้วก็พื้นที่ถนนในสนามแข่งรถด้วยแต่ก็จะเปิดโอกาสให้โบนันซ่า หาหลักฐานเอกสารสิทธิการครอบครองมาแสดงใน 15 วันถ้าเกิดว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์มาแสดงก็จะแจ้งให้รื้อถอนภายใน 30 วันต่อไปถ้าเกิดว่าครบกำหนดแล้วยังไม่รื้อถอนเดี๋ยวทางกรมป่าไม้จะจัดให้จะเข้าไปรื้อให้เองนะคะซึ่งกระบวนการทั้งหมดก็น่าจะเสร็จสิ้นภายในเดือนมิถุนายนปีนี้ค่ะแต่ว่าอธิบดีกรมป่าไม้ก็ให้หน่วยงานป่าไม้ในพื้นที่เนี่ยเตรียมเอกสารหลักฐานอย่างรอบคอบนะคะ จะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดในขณะที่เลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปปง.พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ก็บอกนะคะว่า การยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ ตามกฎหมายฟอกเงิน ปปง.สามารถดำเนินการได้ทันทีไม่มีปัญหา แต่ว่าคดีต้องมีความชัดเจนก่อน กรณีโบนันซ่าแตกต่างจากการบุกรุกที่สาธารณประโยชน์อื่น ๆ ที่ศาลมีคำสั่งชัดเจน
ครับ
แต่กรณีนี้เนี่ยอาจจะยังอยู่ในขั้นตอนกล่าวหารวบรวมพยานหลักฐานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์ทราบกันค่ะ แต่ว่าปปง.ก็ทำงานคู่ขนานไปนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบ ตอนนี้มีคดีการบุกรุกทรัพยากรที่ปปง.กำลังดำเนินการอยู่หลายคดี โดยเฉพาะคดีที่กรมป่าไม้แจ้งเข้ามามีมากกว่า 40 เรื่อง มีในหลายพื้นที่แล้วหลายจังหวัด มีทั้งที่ภูเก็ตกระบี่แล้วก็พังงาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียว
ครับ
นะคะ ดีค่ะที่ไหนผิดก็เอาคืนมาให้หมดสมบัติของชาติป่าไม้ของชาติ
ใช่ ใช่